หนูก็ดีใจมาก ๆ ค่ะ แล้วก็รู้สึกทึ่งในทุก ๆ ปีที่เราร่วมงานกัน เพราะว่าทุกอย่างถูกพัฒนาให้ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นในทุก ๆ ครั้งที่เราเจอกัน สินค้าใหม่ของมานาคอลลาเจนว้าวมากค่ะ
อ้อ
MANA Collagen HYA Shotผิวเด้ง The Best ของญ่าค่ะ เขาจะพิเศษมาก ๆ เพราะว่าเป็นคอลลาเจน complex ที่มีทั้งหมด ห้า ชนิดทานไปภายใน ห้า วันเราก็จะรู้สึกได้เลยใช่ไหมคะว่าแบบผิวลื่นขึ้น
ใช่เลยใช่เลย ใช่ห้าถึงเจ็ดวันจะนุ่มเด้งฟูรู้สึกได้เลยสัมผัสได้เลย
อื้อหือไม่ธรรมดาเลยนะคะ อันนี้หนูว่าแบบพิเศษมาก ๆทุกคนจะรู้สึกว่าชีวิตง่ายขึ้นทันที
อ่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้เรามาในรูปแบบของช็อตตอบเรื่องความง่ายของการใช้ชีวิต
แล้วมันอร่อยมากเลยค่ะ
แต่มันอร่อยใช่ไหม
อันนี้อร่อยมาก ๆ จริง ๆ ค่ะ แล้วก็จริง ๆ ย่ารู้สึกว่านี่คือสูตรที่ดีที่สุด เห็นผลได้แบบทันใจคนรุ่นใหม่ คือนี่คือตัวช่วยสำหรับการดูแลผิวของย่าเลย
อ่า
ใช่ค่ะ คอลลาเจนยังไงก็ต้องเป็นมานาค่ะ เขาคือที่สุดก็ขอบคุณมาก ๆ นะคะ ที่เป็นครอบครัวของมานาด้วยกันนะคะ ย่ามั่นใจมาก ๆ เลยค่ะว่า MANA Collagen HYA ในครั้งนี้นะคะ จะขายดีมาก ๆ แน่นอน it's the best นี่คือตัวช่วยผิวของย่าที่ย่ารู้สึกว่าแบบเห็นผลได้จริง ๆ ก็หวังว่าทุกคนเอาไปลองแล้วจะรู้สึกเหมือนย่าค่ะ ครั้งนี้แบบสุดยอดมาก ๆ ช็อตผิวเด้ง The Best ของย่า MANA Collagen HYA